สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ ก็ episode นี้แอดวานมีตอนที่ 13 ของเรื่องรักนี้ไม่ลืมเลือนมาฝากนะคะ ซีรีส์จีนดีๆ น่ารักน่ารักอบอุ่นค่ะเรื่องนี้ ก็เกิดอะไรขึ้นในตอนที่ 13 ก็หลังจากที่เพลงจบลงนะคะ หลินเว่ยค่ะ ก็ปรากฏตัวขึ้น ท่ามกลางเสียงปรบมือของคนในงานที่ปรบมือให้แก่เหอเสี่ยวเหยียนแล้วก็ชินอี้ยั่วนะคะทีนี้ป้าของเหอเสี่ยวเหยียนก็เรียกเธอว่าเซียวเว่ยแล้วก็เดินเข้าไปทักทายอีกฝ่ายด้วยความสนิทสนม ก่อนจะหันไปเรียกให้เหอเสี่ยวเหยียนหลานชายเดินเข้ามาเพื่อทักทายหลินเว่ยแล้วก็ให้เขาช่วยแนะนำเธอแก่แขกเหรื่อคนอื่นๆนะคะในงานด้วยนี่ชินอี้ยั่วค่ะที่ตอนนี้ก็เป็นแบบมีเพียงแค่เหวินกูนะคะยืนอยู่เป็นเพื่อนเธอเท่านั้นก็ได้ยินเสียงแขกคนอื่นเนี่ยพูดคุยกันดังค่ะมาจากด้านหลังว่าอุ้ยนี่ใครหรือคนนี้คุณหนูใหญ่ตระกูลหลินนะได้ยินมาว่าเนี่ยคุณหลินเนี่ยคนนี้เป็นผู้ก่อตั้งเว่ยเว่ยหลินที่เป็นแบรนด์หรูเฉพาะกลุ่มที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อ2ปีก่อนดาราหลายคนต่างก็เป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์เว่ยเว่ยหลินเหมาะสมกันมากเลยนี่คือกิ่งทองใบหยกในตำนานสินะพวกเขาเหมาะสมกันมากจริงๆซึ่งเสียงเหล่านี้นะคะก็ทำให้คุณหมอชินอี้ยั่วนางเอกของพวกเราเนี่ยรู้สึกอึดอัดค่ะจนต้องถามเหวินกูขึ้นมาว่าเธอคือคู่มั่นตั้งแต่วัยเด็กคนนั้นของเหอเสี่ยวเหยียนหรอ เหวินกูก็จึงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วก็ตอบว่าเนี่ยตระกูลหลินกับตระกูลเหอรู้จักกันมาหลายรุ่นแล้วตอนนั้นน่ะตอนที่ตระกูลเหอลำบากตระกูลหลินยืนหยัดที่จะอยู่เคียงข้างตระกูลเหอมาโดยตลอดเคยช่วยเหลือตระกูลเหอมากมายตอนนี้ยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเหอซื่อด้วย ชินอี้ยั่วได้ฟังสิ่งที่เหวินกูพูดนะคะก็พร้อมกับมองไปทางหลินเว่ยด้วยความรู้สึกหนักใจค่ะก่อนจะหันมาบอกกับเหวินกูเบาๆว่าฉันออกไปรอเขาข้างนอกนะแต่ทันทีที่ชินอี้ยั่วกำลังจะก้าวเท้าของเธอออกไปนั้นจู่ๆเธอก็เกิดสะดุดสายรองเท้าผ้าใบขึ้นมาอย่างกระทันหันค่ะก็ทำให้ชินอี้ยั่วล้มลงไปกองอยู่กับพื้นอย่างไม่ทันตั้งตัวนะคะจนผู้คนในงานต่างก็หันมามองเธอด้วยความสนใจซึ่งก็ทำให้เหอเสี่ยวเหยียนที่ยืนอยู่อีกด้านหนึ่งต้องรีบเดินเข้ามาประคองตัวเธอไว้แล้วก็พูดด้วยความเป็นห่วงว่าทำไมถึงไม่ระวังแบบนี้นะ แต่ชินอี้ยั่วนางเอกของพวกเราก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ เธอเพียงค่อยๆลุกขึ้นตามแรงพยุงของเหอเสี่ยวเหยียน และมองหน้าเขาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งอยู่ภายในใจเท่านั้นค่ะ อีฉากเนี้ยนะคะ แอดว่ามันไม่น่าจะมีเลยอะทำไมคนเรานะ คนเราปกติมันจะล้มลงไปกองอย่างนั้นได้ยังไง โดยเฉพาะในงานแบบนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ควรมีอะฉากที่แบบทำไมต้องให้นางเอกล้มลงไปกองกับพื้นท่ามกลางคนในงาน แบบงานเลี้ยงตั้งมากมายนะคะ แอดวานก็บ่นไว้ก่อนค่ะ ต่อค่ะ ในเวลาต่อมานะคะ หลังจากที่งานเลี้ยงจบลงเนี่ย ป้าของเหอเสี่ยวเหยียนก็ได้มาพูดคุยกับเขาอยู่ที่ห้องทำงานว่า ฉันเคยบอกไปแล้วไง ว่าพาเธอออกงานด้วยไม่ได้หรอก งานฉลองครบรอบของเหอซื่อตอนที่ไม่มีเธอก็ไม่เคยเกิดเรื่องวุ่นวายมาก่อน เหอเสี่ยวเหยียนจึงรีบพูดทันทีว่าคุณป้าครับ ป้าอย่าเพิ่งโกรธ วันนี้เธอก็แค่ไม่ทันระวังแล้วหกล้ม การแสดงออกตลอดทั้งงานก็ถือว่าไม่เลวครับ ป้าของเขาจึงพูดขึ้นว่า นั่นคือหลินเหวยไม่ใช่คนอื่น ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เนี่ยตั้งหลายปีขนาดนี้ยากที่เธอจะเปิดปากพูด ยังไงก็ต้องรักษาไมตรีจิตไว้หน่อยเหอเสี่ยวเหยียนก็พูดว่าผมเข้าใจความหมายของป้านะครับ ตระกูลหลินมีบุญคุณต่อพวกเราตระกูลเหอ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเราคนตระกูลเหอจะต้องยอมประนีประนอมไปซะทุกเรื่อง ทำให้ราคาหุ้นของเหอซื่อเพิ่มขึ้นนั้นถึงจะเป็นการชนะทั้งสองฝ่ายป้าของเขาจึงเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่า ฉันรู้ว่าแกยังสืบเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์อยู่ผ่านไปหลายปีแล้ว แผลก็หายสนิทแล้ว ทำไมยังไม่ไปเปิดมันอีกล่ะ เหอเซียวเหยียนจึงตอบว่าเรื่องราวยังไม่กระจ่าง นั่นน่ะไม่ได้เรียกว่าแผลหายสนิท นั่นคือการหลอกตัวเอง ป้าของเขาจึงพูดขึ้นว่า ฉันขอแนะนำแกนะ อย่าสืบเลยจะดีกว่า ตอนนี้แกควรเอาความตั้งใจทั้งหมดไปใช้ในการพัฒนาเหอซื่อ นั่นถึงจะเป็นสิ่งที่พี่ชายของแกอยากจะเห็นตอนนี้ไม่ใช่กิจการของแกเพียงคนเดียว แต่เป็นกำลังกายและกำลังสมองของเหอซื่อกรุ๊ป อย่าทำให้ผิดหวังล่ะ เมื่อพูดจบป้าของเขาก็เดินออกจากห้องไป ส่วนทางด้านของชินอี้ยั่วนางเอกนะคะ ขณะนี้เธอกำลังมองไปที่แท็บเล็ตของตัวเองค่ะ แล้วก็บนโซเชียลมีเดียนะคะ อ่านอย่างสนอกสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ ชินอี้ยั่วนะคะ วางแท็บเล็ตลงบนเตียง แล้วก็พูดขึ้นว่า โอ้โห การเต้นที่ทำให้ใจเต้นแรง คำคืนที่ทำให้หวั่นไหว ใจเต้นแรง ใจเต้นอะไรกัน กล้ามเนื้อหัวใจตายละสิไม่ว่า หวั่นไหวเหรอ หวั่นไหวกับใครล่ะ เหอเสี่ยวเหยียนเหรอ นั่นสามีของฉันนะ เขากล้าหวั่นไหวเหรอ ก็คืออ่านข่าวบนอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มาบ่นกับตัวเองค่ะ เนี่ยฉันอยู่ข้างๆเขา เขาไม่กล้าขยับตัวด้วยซ้ำ แต่ทันใดนั้นค่ะ เสียงของเหอเสี่ยวเหยียนก็ดังขึ้นมาว่า ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ซาบซึ้งเลย เหอเสี่ยวเหยียนพูดพร้อมกับเดินถือผ้าห่อน้ำแข็งเข้ามาในห้องนอนของเธอ จากนั้นเขาก็ทำการประคบเย็นไปที่เท้าของฉินอี้ยั่วอย่างแผ่วเบา แล้วพูดกับเธอว่ายังไงก็ต้องระวังหน่อยนะ ตอนที่สะดุดล้มปิดท้ายในงานเลี้ยงอาจจะทำให้เท้าแพงนิดหน่อย ชินอี้ยั่วจึงพูดขึ้นว่าไม่เป็นไรเมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะเหอเซียวเหยียนตอบว่าผมบอกว่าจะทำให้เกิดอาการเท้าแพงได้ง่าย ชินอี้ยั่วก็พูดขึ้นว่าไม่ใช่ประโยคแรกคุณบอกว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กล้าขยับเลย เหอเซียวเหยียนจึงตอบว่ายังไงซะคุณก็ทำเพื่อผมตั้งหลายเรื่อง ก็ทำให้ชินอี้ยั่วนึกขึ้นได้นะคะว่าประโยคที่เธอพูดกับประโยคที่เขาพูดนั้นมีคำพ้องเสียงกันอยู่ เธอจึงพูดกับเขาขึ้นว่าคุณหมายถึงซาบซึ้งหรอคะเหอเซียวเหยียนจึงถามว่าคุณไม่ได้หมายถึงซาบซึ้งหรอ ชินอี้ยั่วที่ได้ยินคำถามย้อนมาแบบนั้นเธอก็รีบดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมหน้าด้วยความเขินอาย ก่อนจะพูดกับเหอเซียวเหยียนว่าฉันจะนอนแล้วลาก่อนฝันดี แล้วพบกัน เหอเซียวเหยียนจึงพูดกับเธอว่าคุณทำแบบนี้จะขาดออกซิเจนเอานะ แต่ชินอี้ยั่วก็รีบตอบทันทีว่าไม่เป็นไรฉันหนาว โดยจะหลังจากที่เหอเซียวเหยียนนะคะ เดินออกไปที่เตียงของเขาแล้วเนี่ย ฉินอี้ยั่วก็ยังไม่วายที่จะโทรไปหาเขาค่ะ เพื่อถามเกี่ยวกับข้อสงสัยที่อยู่ในใจของเธอ ฉินอี้ยั่วก็ถามเหอเซียวเหยียนว่าคุณหลินเป็นยังไงบ้าง เธอเก่งมากเลยใช่ไหมคะ เหอเซียวเหยียนก็ตอบว่าเก่งอยู่ตลอด คนตระกูลหลินต่างก็เข้มงวดกับลูกสาวลูกชายของตัวเองมากชินอี้ยั่วก็ถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นพวกคุณสองคนน่ะเข้ากันได้ดีมากๆเลยใช่ไหมคะ เหอเซียวเหยียนตอบว่าตอนเด็กๆเราสองคนต่างก็ชอบวิชาคณิตศาสตร์มาก ต่างก็อยู่ในชมรมคณิตศาสตร์ ชินอี้ยั่วจึงถามว่างั้นเธอสวยไหมคะ เหอเซียวเหยียนก็ตอบว่าอืม ชินอี้ยั่วจึงถามต่อว่างั้นเธอสวยขนาดนั้นแถมยังมีความสามารถอีก น่าจะมีผู้ชายหลายคนมาจีบใช่ไหมคะ พวกคุณมั่นหมายกันไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมคะแต่เหอเซียวเหยียนก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ เขาพูดตัดบทกับเธอเพียงว่ารีบพักผ่อนเถอะประหยัดแบตกับอินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์ตัวเองหน่อย ชินอี้ยั่วจึงพูดขึ้นว่าฉันกำลังชาร์จแบตอยู่อีกอย่างก็มี Wi-Fi ด้วย งั้นฉันถามคุณหน่อยทำไมพวกคุณมั่นกันไว้ตั้งแต่ตอนเด็กแล้วกลับไม่ได้แต่งงานกันล่ะแต่เหอเซียวเหยียนก็พูดกับเธอว่าผมจะปิดเครื่องนอนแล้วนะฝันดี จากนั้นเขาก็วางสายไปทำให้ชินอี้ยั่วที่ยังคงค้างคาในใจกับความสงสัยเหล่านี้นะคะ ก็ได้แต่นั่งพูดกับตัวเองว่าทั้งรวยทั้งมีความสามารถ แถมยังสวยอีก ใครจะสมบูรณ์แบบขนาดนั้นกัน ในวันต่อมาค่ะหลังจากที่ชินอี้ยั่วนะคะเอาแต่นั่งหมกมุ่นคิดถึงเรื่องของหลินเว่ยกับเหอเสี่ยวเหยียนนั้นเสี่ยวอันค่ะก็ได้เข้ามานะคะแล้วก็เล่าให้เธอฟังว่าตอนเนี้ยเรื่องราวของเธอได้กลายเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นบนหน้าโซเชียลมีเดียอีกรอบหนึ่งและถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะวิจารณ์นะคะว่าร้ายเธออย่างมากมายเนี่ยทั้งไม่เหมาะสมกับเหอเสี่ยวเหยียนบ้างเป็นมือที่3บ้าง นำไปเปรียบเทียบกับหลินเหวยบ้างชินอี้ยัวก็ไม่ได้สนใจหรือให้ค่าอะไรนะคะแต่ในทางกลับกันนั้นเนี่ยคนแรกๆที่เธอนึกถึงแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของเขามากที่สุดก็คือหนูน้อยเสี่ยวเป่านั่นเอง ชินอี้ยัวก็รีบไปรับตัวเสี่ยวเป่ากลับมาที่บ้านทันทีโดยด้านของเหอเสี่ยวเหยียนหลังจากที่เลขาของเขารายงานเกี่ยวกับข่าวพวกนี้ให้เขาฟังแล้วเขาก็รีบสั่งให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการจัดการข้อความเหล่านั้นในทันทีเช่นกันซึ่งเมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านแล้วเหอเสี่ยวเหยียนก็ถามชินอี้ยัวด้วยความเป็นห่วงว่า คุณโอเคไหมเรื่องคอมเมนต์บนโลกออนไลน์พวกนั้นน่ะชินอี้ยั่วจึงตอบว่ามีคุณเคียงข้างคอยช่วยเหลือฉันอยู่ตลอดฉันจะเป็นอะไรได้ล่ะอีกอย่างคุณคงให้ทีมทนายฝีมือดีของเหอซื่อลงมือจัดการแล้วแน่นอนฉันกับเสี่ยวเป่าก็แค่ไม่เล่นเน็ตหนึ่งคืนทุกอย่างก็จะสงบลงแล้วเหอเสี่ยวเหยียนจึงพูดว่าทีมทนายกำลังจัดการแล้วใช้เวลาอีกหน่อยก็น่าจะรู้ผลแล้วล่ะผมยังมีประชุมที่บริษัทอีกผมไปก่อนนะเย็นนี้คงไม่กลับมากินข้าวนะจากนั้นเหอเสี่ยวเหยียนก็ลุกขึ้นจากโซฟาแล้วเดินออกจากห้องไปส่วนที่ด้านของบริษัทเหวินซื่อถึงแม้ว่าเหวินกูจะทำการจัดฉากลอกเลียนแบบหนังสยองขวัญเพื่อให้หยางรั่วเหวยกลัวแล้วเขาจะได้โผล่มาช่วยเธอราวกับเป็นฮีโร่นั้นแต่แผนของเขาก็ถูกหยางรั่วเหวยจับได้ในท้ายที่สุดอยู่ดีหยางรั่วเหวยพูดกับทีมงานนะคะที่ช่วยเหวินกูจัดฉากว่าเหล่าจางเหล่าฉีพวกคุณสองคนน่ะซาดาโกะที่ใส่สูทกับรองเท้าหนังห้องน้ำนั่นสว่างขนาดนั้นแค่แป๊บเดียวฉันก็เห็นแล้วโอเคไหมแล้วเหล่าจางนะคะมือของเขาที่แตะบนไหล่ฉันเนี่ยแหวนแต่งงานก็ยังไม่ถอดออกเลยหยางรั่วเหวยค่ะก็หันไปพูดกับเหวินกูว่าผู้กำกับเหวินสคริปต์ที่ล้าสมัยแบบนี้ของคุณน่ะฉันจะไม่พูดถึงแล้วกันแต่อย่างน้อยอุปกรณ์การแต่งกายก็น่าจะทำให้ดีหน่อยนะเหวินกูจึงหันไปสั่งให้ทีมงานเหล่านั้นกลับบ้านไปก่อนแล้วพูดกับหยางรั่วเหวยต่อว่าคุณก็กล้าเกินไปแล้วนะครับหยางรั่วเหวยจึงตอบอย่างมั่นใจว่าแฟนตัวยงของหนังสยองขวัญเคยไปห้องปิดตายอดนิยมของทุกที่แล้วก็แค่การแสดงกระจอกกระจอกของคุณเนี่ยแค่แป๊บเดียวก็จับได้แล้วเหวินกูก็พูดขึ้นอีกว่าน่าเบื่อจริงหยางรั่วเหวยจึงพูดว่าที่น่าเบื่อคือคุณต่างหากแผนเชยๆแบบนี้ก็ยังเอามาใช้ อยากใช้การเขย่าขวัญมากระตุ้นฮอร์โมน ยังคิดจะเล่นเกมฮีโร่ช่วยเจ้าหญิงอีก เห็นคุณก็เบื่อแล้วเวินกูจึงแกล้งถามเธอว่าถ้าผมอยู่ข้างคุณตอนที่คุณตกอยู่ในอันตราย แล้วผมมาช่วยชีวิตคุณคุณจะหวั่นไหวไหมครับ หยางรั่วเหวยก็ตอบว่าอย่างนั้นน่ะฉันน่าจะร้องไห้โฮระมังเวินกูก็ถามต่อว่าจริงเหรอทำไมล่ะหยางรั่วเหวยจึงตอบแบบกวนๆว่าเพราะก่อนที่ฉันจะตายใบหน้าที่ฉันเจอเป็นคนสุดท้ายกลับเป็นคุณไงล่ะฉันนอนตายตาไม่หลับหรอกซึ่งคำตอบที่ได้ก็ทำให้เหวินกูถึงกับทำหน้าเซ็งไปพักใหญ่จากนั้นไม่นานนะคะหยางรั่วเหวยก็เดินไปปิดไฟพร้อมกับบอกให้เหวินกูกลับบ้านและพวกเขาทั้งสองคนก็เดินออกมาจากห้องทำงานไปด้วยกันค่ะ ตัดมาทางด้านของเหอเสี่ยวเหยียนพระเอกนะคะเมื่อเขามาถึงร้านอาหารที่ป้านัดเอาไว้เนี่ยเขาก็พบว่าเอาหลินเหวยมาอยู่ที่นี่ด้วยนะคะเขาก็ถึงกับอึ้งไปเลยเล็กน้อยค่ะแต่ไม่นานนักป้าของเขาก็ตามเข้ามานะคะพอดีเลยก็ทำให้ป้าของเหอเสี่ยวเหยียนกล่าวกับเขาขณะที่หลินเหวยขอตัวไปเข้าห้องน้ำว่ายินดีกับแกด้วยนะกำไลข้อมือได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารทั้งหมด แต่เหอเสี่ยวเหยียนก็ถามป้าว่าป้าเป็นคนทำใช่ไหมล่ะ ป้าอยู่เบื้องหลังในการผลักดันสื่อโซเชียลทำให้คอมเมนต์บนอินเทอร์เน็ตพวกนั้นโผล่มาอย่างไม่ขาดสายใช่ไหม ป้าของเขาจึงตอบว่าใช่แล้ว คอมเมนต์บนอินเทอร์เน็ตนั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้ชินอี้เย่อรู้จักตัวเองดีขึ้น ฉันอยากให้เธอเข้าใจอย่างชัดเจนว่าพวกแกสองคนไม่เหมาะสมกันเหอเสี่ยวเหยียนก็ตอบว่าชินอี้ยั่วเป็นภรรยาของผม ผมบอกว่าเธอเหมาะก็คือเหมาะ ป้าของเขาจึงพูดว่าถึงแม้ว่าเธอจะเหมาะกับแก แต่เธอก็ไม่เหมาะที่จะเป็นสะใภ้ของสกุลเหอ เพราะงั้นเลยไม่ได้ ตอนนี้ฉันขอเตือนแกไว้เลยนะ หน้าที่ของแกตอนนี้ก็คือบริหารเหอซื่อกรุ๊ปให้ดี นั่นคือความทุ่มเททั้งหมดของพี่ชายและพ่อของแก เมื่อพูดจบป้าของเหอเสี่ยวเหยียนก็ชวนให้เขาทานข้าวเสียก่อน แต่เหอเสี่ยวเหยียนนั้นก็ปฏิเสธและบอกกับป้าว่าผมยังมีธุระครับ พวกป้ากินกันให้อร่อยนะ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นจากโต๊ะแล้วรีบเดินออกไปทันที จนเมื่อหลินเหวยกลับมาที่โต๊ะ ป้าของเหอเสี่ยวเหยียนก็อธิบายให้เธอฟังว่า เสี่ยวเหยียนมีธุระที่บริษัทเลยกลับไปก่อน เด็กคนนี้นะเป็นคนบ้างาน นอกจากงานแล้วก็คืองานอยู่ดีหลินเหวยก็ตอบว่าไม่เป็นไรค่ะคุณป้า หนูเข้าใจได้ หนูก็เป็นเหมือนกับเสี่ยวเยี่ยน บางครั้งพอทำงานยุ่งๆแล้วเนี่ยสามารถไม่กินไม่นอนได้2วันเลย ป้าของเหอเสี่ยวเหยียนก็พูดขึ้นว่าเธอน่ะเป็นเหมือนเสี่ยวเหยียนเลยนะ ต่างก็เป็นเด็กที่รู้จักความรู้ว่าตัวเองได้แบกรับภาระอันหนักอึ้งไว้ หลินเหวยจึงตอบว่าหนูรู้ว่าการเกี่ยวดองกันของตระกูลหลินและตระกูลเหอต่างก็เป็นผลดีต่อตระกูลเราสองตระกูล คอมเมนต์บนอินเทอร์เน็ตพวกนั้นหนูได้จัดการต่อแล้วค่ะ คุณป้าไว้วางใจได้เลยค่ะ ป้าของเหอเสี่ยวเหยียนได้ยินก็พูดขึ้นว่าเป็นเธอจริงๆด้วย ป้ามองคนไม่ผิดจริงๆ อย่างนั้นเธอไม่ถือสาเรื่องระหว่างเสี่ยวเหยียนกับผู้หญิงคนนั้นเหรอคะ หลินเหวยจึงพูดว่าคุณป้าบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าพวกเขาเนี่ยแค่มีความสัมพันธ์กันตามสัญญาเท่านั้น ไม่ได้แต่งงานกันจริงๆ ป้าของเหอเสี่ยวเหยียนจึงพูดว่าแต่ดูเหมือนเสี่ยวเหยียนจะมีใจให้ผู้หญิงคนนั้นแล้วจริงๆนะทำให้หลินเหวยพูดด้วยความมั่นใจว่า ตอนวัยรุ่นใครบ้างล่ะคะที่ไม่เคยมีความฝันที่เป็นจริงไม่ได้ หนูกับเสี่ยวเหยียนที่มีฐานะทางสังคมแบบนี้ สุดท้ายก็ต้องกลับไปบนเส้นทางของตัวเองอยู่ดี คุณฉินคนนี้หนูเชื่อว่าอีกไม่นานก็จะต้องไปจากเสี่ยวเหยียนแน่นอน หลังจากที่คำวิพากษ์วิจารณ์ฉินอี้ยั่วในโลกโซเชียลเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่มีหยุดหย่อนนั้นเหอเสี่ยวเหยียนก็ได้วางแผนช่วยเธอโดยการพาฉินอี้ยั่วและเสี่ยวเป่าไปเที่ยวพร้อมกันทั้งครอบครัว โดยที่ระหว่างที่พวกเขาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนั้น เหอเสี่ยวเหยียนก็ได้จ้างนักข่าวมาคอยตามถ่ายภาพแห่งความสุขเหล่านั้น เพื่อนำไปเขียนบทความลงอินเทอร์เน็ต ไม่เว้นแม้แต่ในวันที่พวกเขาทั้งสองไปส่งเสี่ยวเป่าที่โรงเรียนด้วยกันโดยที่เหอเสี่ยวเหยียนนั้นได้พูดกับฉินอี้ยั่วว่า ตั้งแต่วันนี้ไปทุกๆวัน ผมกับคุณจะมาส่งเสี่ยวเป่าเข้าเรียนด้วยกัน จากนั้นค่อยขับรถไปส่งคุณทำงาน ฉินอี้ยั่วก็พูดว่าประธานเหอที่จริงอ่ะหลัง จากที่เมื่อวานพวกเราเดินเล่นแล้วก็กินข้าวแล้วเนี่ย โพสต์เรื่องความรักบนอินเทอร์เน็ตก็มากพอแล้ว เหอเสี่ยวเหยียนจึงพูดว่าพอเหรอยังไม่พอสักนิด ไปส่งคุณทำงานเมื่อเหอเสี่ยวเหยียนพูดจบก็เดินนำชินอี้ยั่วไปที่รถแล้วก็เปิดประตูรอเธอค่ะ โดยหลังจากที่ชินอี้ยั่วขึ้นรถแล้วนะคะ เหอเสี่ยวเหยียนก็ทำการจัดแจงนำสายเข็มขัดนิรภัยมาคาดให้กับนางเอก จนทำให้ชินอี้ยั่วถึงกับพูดว่าโอ๊ยเอาใจสาวเก่งจังนะคะ จากนั้นเหอเสี่ยวเหยียนก็ทำการดึงที่บังแดดค่ะลงมาเพื่อปิดใบหน้าของเขาและเธอไว้ แล้วก็ค่อยๆปรับเบาะของเธอลงไปเพื่อโน้มตัวเข้าไปหาชินอี้ยั่วใกล้มากขึ้นค่ะ จนชินอี้ยั่วที่ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ก็จำเป็นต้องเล่นตามน้ำไปกับเขา โดยการหลับตาพริ้มค่ะราวกับว่ากำลังจะรอให้เขาประทับจูบลงมานะคะ ซึ่งเหอเสี่ยวเหยียนที่เห็นท่าทีแบบนั้นของชินอี้ยั่วเขาก็ทำเพียงแค่ยิ้มเบาๆที่มุมปากค่ะ จากนั้นก็ถอยตัวออกมานั่งที่เบาะของตัวเองแล้วพูดกับเธอว่านั่งดีๆนะชินอี้ยั่วนะคะ จึงรีบลืมตาขึ้นมาด้วยความตกใจแล้วก็เขินอายค่ะ พร้อมกับพูดว่านั่งดีๆอะไร ฉันยังไม่เลื่อนเบาะขึ้นเลยเนี่ย แต่ก็ดูเหมือนว่าเหอเซียวเหยียนจะไม่ได้สนใจในสิ่งที่เธอพูดสักเท่าไหร่นะคะเพราะเมื่อเขาสตาร์ทรถติดแล้วเขาก็รีบขับรถออกไปทันทีเลยค่ะซึ่งอีฉากนี้ก็คือมันมีคนมาคอยตามนะคะมีปาปารัสซี่มาคอยตามถ่ายรูปนั่นเองเพราะฉะนั้นพระเอกก็เลยต้องทำเหมือนกับว่าใกล้ชิดกับนางเอกมากๆนะคะในฐานะแบบสามีภรรยากันค่ะ ต่อจากนั้นนะคะเมื่อชินอี้ยั่วมาถึงคลินิกแล้วเนี่ยเสี่ยวอันเพื่อนร่วมงานของเธอก็ได้เข้ามาแซวเธอเสียยกใหญ่เกี่ยวกับเรื่องความหวานของท่านประธานเหอที่มีกับชินอี้ยั่วนะคะเสี่ยวอันก็ยื่นโทรศัพท์ของตัวเองให้ชินอี้ยั่วดูพร้อมกับพูดไปยิ้มไปว่าสามีพี่สมัครเว่ยปัวด้วยที่สำคัญคือคำแนะนำตัวในเว่ยปัวของเขาเนี่ยไม่ใช่ CEO ของเหอซื่อกรุ๊ปนะแต่เป็นคนรักของหมอชินอี้ยั่วให้ตายสิเพียบพร้อมมากพี่ดูสิเว่ยปัวของเขาเนี่ยคำแนะนำเป็นพี่นะรูปโปรไฟล์ก็เป็นพี่อีกแม้แต่โพสต์แรกในเว่ยปัวก็เป็นเรื่องของพี่ค่ะนี่ก็ถือว่าจะได้อุดปากสังคมภายนอกด้วยดีไซเนอร์นะคะที่กลับมาจากต่างประเทศแฟนเก่าเนี่ยที่เป็นเหมือนนางฟ้าอะไรนั่นต่างก็เทียบกับพี่ที่เป็นตัวจริงไม่ได้ซึ่งชินอี้ยั่วเองนะคะที่ถูกแซวเช่นนี้ก็แอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ค่ะจนกระทั่งเธอนะคะก้มลงดูมือถือของเสี่ยวอันอีกครั้งแล้วสังเกตเห็นอะไรบางอย่างค่ะก่อนจะพูดขึ้นว่าไม่ได้คิดไม่ถึงว่าจะโพสต์ตอน 6:07 น.เสี่ยวอันจึงพูดกับเธอว่าเขาตื่นเช้ามากเลยทำให้ชินอี้ยั่วหันไปพูดกับเสี่ยวอันว่าวันที่7กรกฎาคมเป็นวันเกิดของฉันซึ่งก็ทำให้เสี่ยวอันที่ได้ยินแบบนั้นถึงกับพูดด้วยความอึ้งว่าให้ตายสิใครก็ได้มาช่วยฉันหน่อยน้ำตาลนี่ก็หวานเกินไปแล้วชินอี้ยั่วจึงยิ้มพร้อมกับยื่นโทรศัพท์คืนให้ไปกับเธอนะคะแล้วก็พูดกับว่าตั้งใจทำงานนะฉันไปก่อนนะจากนั้นเธอก็เดินออกไปค่ะโดยที่ทางด้านของเหอเสี่ยวเหยียนนะคะหลังจากที่เขาได้รับโทรศัพท์จากป้าของเขาว่าคนที่ฉันพูดกับแกก่อนหน้านี้มาถึงแล้วแกไปต้อนรับเขาหน่อยนะเธอเป็นคนที่มีความสามารถมากที่สุดที่จะส่งมาส่งเสริมการขายกำไลข้อมือในยุโรปและอเมริกา เหอเสี่ยวเหยียนก็รีบตอบรับแล้วทำตามที่ป้าของเขาบอกทันทีแต่เมื่อเขามาถึงห้องทำงานแล้วนะคะเหอเสี่ยวเหยียนกลับพบว่าคนที่ป้าของเขาพูดถึงนั้นก็คือลินเหวยนั่นเองซึ่งก็ทำให้เหอเสี่ยวเหยียนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะจนพูดกับลินเหวยอย่างไม่ใยดีว่าสำหรับเหอซื่อแล้วเนี่ยกำไลข้อมืออัจฉริยะเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่สำคัญมากไม่เหมาะที่จะเอามาให้คุณฝึกฝีมือหรอกก็ทำให้หลินเหวยนะคะพูดขึ้นว่าฉันรู้ว่าคุณเป็นคนที่ใช้ข้อมูลตัดสินใจงั้นฉันจะใช้ข้อมูลมาพูดโน้มน้าวคุณว่าฉันมีความสามารถพอที่จะทำงานนี้ได้หลายวันนี้ที่กลับประเทศมาเนี่ยฉันก็ทำการบ้านอยู่ตลอดนี่คือข้อมูลของกลุ่มผู้ใช้กำไลข้อมือ จากนั้นค่ะหลินเหวยก็ได้อธิบายข้อมูลทางธุรกิจให้แก่เหอเสี่ยวเหยียนนะคะ ฟังต่อไปจนสุดท้ายเนี่ยนักธุรกิจอย่างเหอเสี่ยวเหยียนที่เห็นผลประโยชน์ในข้อมูลของอีกฝ่ายนะคะ ก็ต้องยอมรับแล้วก็มานั่งฟังสิ่งที่เธอพูดในที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะ ภาพก็ตัดมาที่บ้านของเหวินกู ขณะที่เขากำลังเอาแต่นอนบ่นอยู่คนเดียวนะคะ ว่าไม่อยากไปทำงานนั้นนะคะ จู่ๆค่ะ หยางรั่วเหวยก็โผล่เข้ามาในห้องของเขาจนทำให้เหวินกูถึงกับเด้งตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถามเธอว่าคุณเข้ามาได้ยังไงเนี่ย รหัสห้องผมก็เปลี่ยนแล้วนี่หยางรั่วเหวยจึงตอบว่าเปลี่ยนจากวันเกิดของรักแรกเป็นวันเกิดของแฟนคนที่สอง นี่ก็ถือว่าเปลี่ยนแล้วเหรอ ทุกวงจรในสมองในหัวของคุณต่างก็อยู่ในการควบคุมของฉัน พักผ่อนเถิดน้องชายเหวินกูที่ได้ยินนะคะ จึงพูดหยอดเธอว่าผมมีอุโมงค์เล็กๆ1เส้นนะ คุณไม่รู้หรอกผมเพิ่งสร้างใหม่ เข้าไปถึงในใจของคุณเลย เมื่อเหวินกูพูดจบนะคะ เขาก็เหลือบไปมองที่กำไลของหยางรั่วเหวยว่ามีปฏิกิริยาอะไรตอบสนองเขาบ้างหรือไม่นะคะ คือทั้งสองคนนี้ใส่กำไลคู่รักอยู่นะคะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามุกตื้นๆที่เขาพูดออกมานั้นจะไม่มีผลอะไรกับหยางรั่วเหวยคนนี้เลยแม้แต่น้อยค่ะ หยางรั่วเหวยก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเขาด้วยเสียงเย็นชาว่าอุโมงค์ข้างหน้าถล่มลงมาแล้วขอให้คุณใช้ทางอ้อม จากนั้นเธอก็เดินออกไปที่ครัวเพื่อทำอาหารเช้าให้แก่เขานะคะ โดยหลังจากที่เหวินกูโทรไปถามเหอเซียวเหยียนเรื่องกำไลว่ามีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า แล้วไม่ได้คำตอบใดๆจากเพื่อนนั้น เหวินกูก็ตัดสินใจทำตามแผนที่เคย list เอาไว้ค่ะในการใส่ชุดคลุมอาบน้ำออกมาเพื่ออ่อยนะคะ เพื่ออ่อยหยางรั่วเหวยค่ะ หยางรั่วเหวยที่รู้ทันเกมของเขาจึงพูดขึ้นว่าหุ่นดีมากเลยนี่ แต่พี่สาวไม่กินนะ <laughs> หยางรั่วเหวยตลกค่ะ อุ้ยหุ่นดีมากเลยนี่ แต่พี่สาวไม่กินนะ พร้อมกับดึงตัวเหวินกูเข้ามาใกล้ๆจนทำให้อีกฝ่ายถึงกับพูดด้วยความตื่นเต้นว่า นี่มันจะทนได้อย่างไรหยางรั่วเหวยจึงยิ้มแล้วพูดขึ้นว่าคุณถูกจับได้แล้วก็เอากำไลข้อมือมาให้ฉันดู เมื่อหยางรั่วเหวยจับแขนของเขาขึ้นมาดูก็พบว่าหัวใจของอีกฝ่ายเต้นแรงและเร็วมากขึ้น เธอก็แกล้งนะคะ แกล้งเขาต่อโดยการพูดว่าเพราะทำอาหารเช้าให้คุณเนี่ยตัวฉันเลยมีกลิ่นน้ำมันแล้วก็ควันเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นฉันก็อยากอาบน้ำเหมือนกันหยางรั่วเหวยพูดพร้อมกับทำท่าที่อ่อยเหวินกูมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จนเหวินกูต้องรีบหันหลังใส่เธอแล้วก็พูดขึ้นว่า คุณคุณคุณอย่าทำแบบนี้รีบๆไปห้องน้ำเลยทำให้หยางรั่วเหวยนะคะ ที่เป็นผู้ชนะในครั้งนี้ยิ้มเยาะใส่เขาอย่างชอบใจ แล้วก็เดินออกไปค่ะ ทิ้งให้เหวินกูหันมาพูดไล่หลังเธออยู่คนเดียวด้วยความหวาดระแวงว่าแม่มดร้ายจะต้องเป็นแม่มดร้ายแน่ๆ ในเวลาต่อมานะคะหยางลั่วเหวยก็ได้รับคำสั่งจากเหวินกูให้มานำเหล้าที่บริษัทเหยซื่อเนี่ยไปให้แก่เขาค่ะ ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังเดินผ่านห้องทำงานของเหอเสี่ยวเหยียนนั้น เธอก็หันไปเห็นหลินเหวยกำลังนั่งคุยกับเขาอยู่พอดีนะคะ หยางรั่วเหวยจึงรีบถามเลขาของเหอเสี่ยวเหยียนทันทีว่าทำไมคุณหลินถึงมาอยู่ที่นี่คะ เลขาก็ตอบว่าตอนนี้คุณหลินเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดส่วนที่ 3 ของเราค่ะ รับผิดชอบเรื่องการเข้าสู่ตลาดยุโรปและอเมริกาอย่างเต็มตัว ก็ทำให้หยางรั่วเหวยนะคะ มองไปที่สองคนนั้นด้วยความรู้สึกหนักใจ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ของตัวเองออกมาหลังจากที่เลขานะคะเดินนำไปแล้ว เพื่อถ่ายภาพสองคนนั้นเก็บไว้แล้วส่งไปรายงานให้แก่เพื่อนรักของเธอค่ะ จบแล้วนะคะตอนที่ 13 ค่ะ เรื่องนี้ก็ยังคงสนุกอยู่นะคะ ก็เวลาเล่าไปแอดหวานก็นึกถึงฉากที่มันเกิดขึ้นค่ะ น่ารักมากเลย ก็รักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ ถ้าชอบ เรื่องราวที่แอดหวานเล่าก็ฝากกด Subscribe ช่องด้วยนะจ๊ะ รักทุกคนค่ะ พบกันใหม่จ้ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ